Global Challenge ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเปิดบ้านต้อนรับเจอกับเรอัลมาดริดครับ อินเตอร์ไมอามี่ครับ เรอัลมาดริด กันแล้วนะครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ เริ่มเคลียร์บอลก่อนครับ จอร์ดี้อัลบาครับ ให้กับหลุยส์โซเลสหลุยส์โซเลสให้กับเลโอเนลเมสซี่ครับได้ครับเลโอเนลเมสซี่ โควิลเลียนครับ เจอบุสเกตครับยังได้ครับหลุยส์โซเลส ให้กับเลโอเนลเมสซี่ เรียบร้อยครับเลโอเนลเมสซี่ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับขึ้นนำเรอัลมาดริด นาทีที่สิบนะครับ จากเลโอเนลเมสซี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ เอามาได้หลุยส์โซเลส ให้กับเลโอเนลเมสซี่จังหวะนี้หลุดครับเลโอเนลเมสซี่ จับบอลยาว โรดิโก้ครับ ให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ฮาแลนด์ครับช่างมาจังหวะนี้ยิง เซฟได้เมอร์ครับจังหวะนี้บิเมอร์โดนแย่งไม่ฟาวด้วยครับเลโอเนลเมสซี่ ยิงลูกนี้ครับเซฟเลโอเนลเมสซี่เปิดมาจังหวะนี้ เปิดมาจังหวะนี้ครับได้มงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับคริสเตียนโรเมโร มงเข้าไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์ไมอามี่ นำเรอัลมาดริด เลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่ครับให้กับหลุยส์โซเลสจังหวะนี้หลุยส์โซเลสยิงลูกนี้ไม่เข้า โคครับจังหวะนี้อาฟาเลเอาได้ครับ อาฟาเลเอา ช่างมาลูกนี้ครับเปิดมาครับให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ ฮาแลนด์ครับข้ามฟากมาแล้วก็ เลโอเนลเมสซี่ครับไปได้ครับเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่ครับจังหวะนี้ครับยังไปได้ครับเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่จังหวะนี้ยังได้ครับ แล้วก็ได้ ได้ฟรีคิกครับจังหวะนี้ เลโอเนลเมสซี่ครับ ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเลโอเนลเมสซี่ครับ สามประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ ทางเรอัลมาดริดครับสามลูกแล้วนะครับเลโอเนลเมสซี่ครับนี่ครับ รู้ช่องแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับฟรีคิกลูกนี้ของเลโอเนลเมสซี่ครับ ทางเลโอเนลเมสซี่อีกแล้วครับเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่ยิงได้ครับเลโอเนลเมสซี่ครับ หรือโซเลสยิงลูกนี้ครับเซฟได้ครับ ลิงฮาแลนด์ มาทาง ซ้ายครับลาฟาเลอา มาเลอาครับโดนแย่งมาครับเมสซี่ครับ เลโอเนลเมสซี่ไปแล้วเลโอเนลเมสซี่กระชากแล้วครับ เลโอเนลเมสซี่กระชากไปลูกนี้เปิดให้กับหลุยส์โซเลสมงลูกนี้ข้ามโซเลสครับเก็บได้ครับหลุยส์โซเลสให้กับเลโอเนลเมสซี่ลูกนี้เรียบร้อยครับ เลโอเนลเมสซี่ครับแฮตทริกไหมครับแฮตทริกครับเลโอเนลเมสซี่ นี่ครับเลโอเนลเมสซี่ครับ ที่นี่ไมอามี่นะครับนี่ครับ นี่ครับแอสซิสต์ของหลุยส์โซเลสแล้วก็เรียบร้อยครับเลโอเนลเมสซี่ครับ แฮตทริกใส่เรอัลมาดริดนะครับ เรียบร้อยเลยครับ มาวินก้าครับ มาวินก้าโดนแย่งครับไม่ฟาวครับเลโอเนลเมสซี่ครับให้กับหลุยส์โซเลสครับได้ไหมครับได้ครับหลุยส์โซเลสยิงเรียบร้อยครับหลุยส์โซเลสครับ ห้าประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วนะครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ นี่ครับ ทิ้งห่างเรอัลมาดริดไปห้าประตูต่อศูนย์เลย เรียบร้อยครับ เลโอเนลเมสซี่ครับได้ครับให้กับหลุยส์โซเลสยิงลูกนี้เซฟได้ครับ เปิดมาจังหวะนี้ครับบุสเกต ไม่เข้านะครับ แล้วก็จบเกมครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริดไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับ แฮตทริกของเลโอเนลเมสซี่นะครับ เละเลยครับเรอัลมาดริด นี่ครับเลโอเนล